ตอนนี้มีสาวโสด 23 คนครับโฟลที่เขาเปิดไฟแล้วเขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ มา เราไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณครับไปกัน
สวัสดีครับผมชื่อ Florent Dufrenne มาจากฝรั่งเศสอายุ 32 แล้วก็ผมเป็นนายแบบนักแสดงอิสระในเมืองไทยนะครับ มาอยู่เมืองไทยประมาณ 4 ปีครับโฟลเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็ภูมิใจวัฒนธรรมฝรั่งเศสก็มีเรื่องนะจริงๆที่คนไทยไม่เข้าใจ กับวัฒนธรรมฝรั่งเศสเป็นเรื่องขนมปังนะครับ เรื่องขนมปังมันต้องกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไปซื้อทุกๆวันที่เบเกอรี่แต่ว่าในไทยนะ มันอยู่ในถุงพลาสติกอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นขนมปังแบบกินแซนด์วิชแต่ว่ามันไม่ใช่ขนมปังจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างเป็นชีสนะครับมันไม่ใช่แผ่นนะครับแผ่นพลาสติกที่ใส่ในแซนด์วิชอันนี้อะไรอ่ะมันไม่ใช่ชีสชีสเป็นก้อนถ้าแฟนโฟลชอบกินชีสแบบแผ่นที่เป็นพลาสติกเดี๋ยวทีหลังเราจะไปร้านอาหารแล้วก็โฟลจะ แนะนำแล้วก็ชิมอาหารฝรั่งเศสจริงๆ authentic ครับโฟลจะสอนแล้วก็อยาก ให้เข้ารู้จักเกี่ยวกับวัฒนธรรมฝรั่งเศสด้วย อาหารไทยชอบกินทุเรียนผัดกะเพราผัดไทยข้าวซอยชอบมากครับแต่ว่าถ้าแปลกๆเหมือนส้มตำเหมือนน้ำปลา กินไม่เป็นแหละ แม้กลิ่นแปลกๆนะแล้วก็บางครั้งเขาจะใส่ปูมีปู ปูจะมองโฟล โฟลจะมองปูแล้วเราจะทำอะไรเราจะคุยกันหรือว่าเป็นอะไรต้องกินปูเหรอ มันแปลกแปลกจริงๆแหละอีกอย่างก็โฟลไม่ชอบน้ำปลาเลยที่ร้านอาหารนะตอนที่โฟลมาเมืองไทยครั้งแรกบนโต๊ะเขาใส่เป็นน้ำปลาใช่ไหมครับที่เป็นแก้วแล้วก็ แล้วก็กลิ่นแปลกๆนะครับแล้วก็มันอยู่บนโต๊ะละ1 2 3 ปีเป็นอาหารเหรอจริงๆถ้าแฟนกินน้ำปลาก็โอเคแต่ว่าจุบไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องมีความลายะ ความปลอดภัยนะครับเขาต้องไปแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็ มากอดก็ได้ครับฝากถึงสาวๆทาง30 คนนะครับ ถ้ากินส้มตำโฟลอาจจะไม่กิน แต่ว่าถ้าคุณแซ่บโฟลอาจจะกินด้วยนะแซ่บไลเดอร์
อ๋อ
แหมแล้วน้ำปลานี่คือแบบเป็นเครื่องปรุงที่อยู่คู่กับทุกเมนูของคนไทย
อ่ะ
คุณไปดมไง
ในบ้านเราเนี่ยขนมปังคือแผ่นๆน่ะ
อืม
ที่แกะจากห่อพลาสติกเป็นแผ่นๆซึ่งมันไม่ใช่ขนมปัง
ไม่ใช่
ขนมปังคืออะไรครับ
ขนมปังเป็นมันบาเก็ตมันกรอบนอกนุ่มในเหมือนโฟลนะครับ
อ่ะลองดูตัวอย่างหน่อย
อืม
ทีนี้เราจะให้หนุ่มโสดคนนี้เขาอธิบายเรื่องอาหารการกินกันนิดนึง
ถ้าไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขอสักแท่งหนึ่งได้ไหม
นี่
จะไปแท่งกูรู้จะเอาไป
ได้
นี่คือขนมปัง
แล้ว
ขนมปังจริงกรอบกรอบ
อ๋อ ซึ่งมันห้ามใส่ถุงพลาสติกด้วย
อืม
มันก็ต้องมันเป็นดุ้นอย่างนี้
ใช่มันกรอบข้างนอกแล้วก็
มันแข็งเหอะ
ฮะ
ไม่ใช่
มันแข็ง
ข้างในมัน็นุ่มๆข้างใน
มันแข ง กินให้ดูหน่อยดิว่ามันแข็งนะ
แบบนี้แบบนี้แบงโอ้
โอเค
อืมสว่าง
แปลว่าฝรั่งเศสเนี่ยก่อนกินแล้วต้องดมก่อน
อ๋อได้ได้
อ่า
อ๋อแล้วก็กิน
อ๋อนี่คือขนมปัง
บาเก็ต
โอเค
พูดได้ไหมครับ
บาเกต
ประมาณนี้ครับ
บาเกต
อืม
อืม
ขนมปังบาเกตผมเชื่อว่าสาวๆก็อยากจะลองกินอาหารฝรั่งเศส
อืม
แต่คุณก็ควรจะลองกินอาหารไทยก่อน
ก็โอเคแต่ว่าต้องมีรางวัลนะครับ
มีรางวัล
ขึ้นอยู่กับผู้หญิงนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
คุณฮะ
คะ
คุณช่วยเป็นรางวัลให้กับหนุ่มโสดแล้วได้ไหมฮะ
ถ้าคุณทานอาหารไทยได้เชิญจับมิชชั่นได้เลย
ว้าย
ภาพเมืองไทยมันคือไม่มีอะไรเลย
เอาอย่างนี้ <laughs> เอาอย่างนี้อยากจะให้คุณลองก่อนส่วนรางวัลก็จะเป็นสาวโสดที่คุณได้เดทด้วยนั่นแหละครับ มายกมาเลยฮะลองดูชิมดูโฟ นี่คือเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยก็คือส้มตำนี่ส้มตำปูปลาร้า อันนี้เป็นตำไทยอันนี้ไม่มีปลาร้า
ตำไทย
โอเค
ส้มตำที่ไม่มีปลาร้ากินได้ไหม
เดี๋ยวจะ
อย่าไปดมดิ
อย่าไปดม
อย่าไปดม
นี่มาดูนี่ถ้าทำให้ดูนี่ดูซะก่อนเห็นไหม
อย่าไปดมอย่าไปดม
งับเข้าไปเลย คุณครับ
อะไรคะ
คุณเลิฟกูรูเชิญบนเวทีนะฮะ
นึกว่าจะไม่ชวนค่ะดิฉันกลืนน้ำลายไปลอง200 รอบแล้ว
มาแล้วผมเอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ครับ
ขนมปังมันก็ดูน่าทานดีนะ
อย่าไปรูปอย่างนั้นนะ
อ่ะสอนให้โฟกินอาหารไทยหน่อยฮะ
แค่ไปง่ายๆก่อนโฟลองหยิบปลากินไหม
ปลาไหมคุณ
มันง่าย
อ่ะ
อันนี้เป็นปลากรอบ
ปลากรอบ
โอเค
อันนี้ง่ายหน่อย
อ่ะลองดูค่ะ
เขาเป็นปลาตัวเล็กที่ทอดกรอบ
เนี่ยชอบดมก่อนไง
อย่าไปดมอย่าไปดม
มันแปลกเนาะ
มันแปลกเหรอ
อืม
ชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะแล้วลองแคบหมูไหมแคบหมูง่ายๆ
ไข่เค็ม
อ่ะ
แคบหมูอันนี้ดีกว่าอันนี้
แคบหมู
อร่อย
แคบหมู
อ่ะอันนี้กรอบ อันนี้ง่าย
ก็ไม่ชอบ
ไม่อะเราไม่เปิดใจเปล่า
อ่ะงั้นอันนี้หมูยอ
คุณคิดหรือคุณพูดฮะ
อะไรนะคะได้ยินเหรอคะ
ได้ยินฮะ
ขอโทษค่ะ
คุณคิดดังมากฮะ
โทษค่ะ
อันนี้คิดว่ากินได้นะ
คิดว่ากินได้ ขยันดมซะด้วย
อันนี้ก็โอเคเนาะ
โอเค Hello Mister Have room have condom have Wi-Fi เอาหมูไหมล่ะ
1 2 3บริการแขกดีๆหน่อย
โอเค
อ๋อต้องปิดจมูกไม่ชอบกิน
อย่าไปดมอย่าไปดม
มากนะ
เผ็ดมากเอาขอน้ำหน่อย
ใส่พริกเยอะแบบ
อ๋อเพราะคุณไม่กินเผ็ดหมูยอจะทำ
ตั้งแต่มาอยู่บาร์นี้นี่ฉันยังไม่ได้แขกเลยนะ
ขอบคุณนะ
พอได้ไหมพอได้ไหมส้มตำปลาร้าสมมติถ้ามันเผ็ดน้อยกว่านี้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
มีกลิ่นคาวนะมีน้ำปลาไม่ชอบเลยครับ
มีน้ำปลาใช่
โอเคอะอย่างน้อยเขาก็เปิดใจลองชิมแหละแต่ที่แน่ๆใครเดทกับผู้ชายคนนี้ได้ไปกินอาหารฝรั่งเศสแท้ๆแน่นอนแต่อาหารไทยที่ชอบก็มีข้าวซอย
ข้าวซอยชอบมาก
มันเหนือเลยนะคุณไปกินได้ยังไง
เคยอยู่2 ปีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปกินข้าวซอยบ่อยมากชอบมากใจ
โอเค
เวลาเราคุยกับคนต่างชาตินะฮะสิ่งที่จะสื่อสารกันได้ดีที่สุดก็คือเรื่องอาหารการกินนี่แหละฮะตอนนี้สาวๆจะได้ตัดสินใจเป็นครั้งที่2ครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู ตอนนี้ดับไป23คนเหลือ7คน เรื่องอาหารการกินมันมีผลขนาดนั้นเลยหรือประมาณทำไมดับไฟฮะ
ตั้งแต่ปลาร้าแล้วหนูอยากให้เขาม่วนจอย eating กับหนูมากกว่านี้ใช่หนูเป็นคนกินปลาร้ากินจัดกินได้ทุกวันเลยอ่ะ
ชอบกินปลาร้ามาก
ใช่ชอบกินปลาร้ากินได้ทุกวันเลยแบบตื่นมากินได้เลย
อันนี้ก็ไม่เอาเลยนี่ชอบกินมาก
ใช่
ถ้ากินอะไรด้วยกันไม่ได้นี่ก็ไปกันลำบาก
ใช่เดี๋ยวมันจะกินอะไรกันไม่อร่อยเดี๋ยวมันไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่กินไอ้นั่นก็ไม่จอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โอเคมันก็เป็นความแตกต่างในวัฒนธรรมการกินแหละบุ๋มบิ๋มคุณดับไฟ
ก็เหมือนโมมาอย่างที่โมมาบอกเพราะว่าเราเป็นคนกินได้ทุกอย่างแล้วเขาไม่กินเลยคือเราก็กลัวว่าจะเป็นภาระเขาแล้วเหมือนเราแบบเนี้ยเป็นไทยแท้ จะให้ไปกินอาหารฝรั่งเศสแบบทุกวันเลยมันก็ไม่ได้ค่ะอันนี้ตรงๆ
แหม่เรื่องการกินนี่มันมีผลจริงๆนะ แป้งคุณดับไฟเหมือนกัน
หนูเป็นคนที่ชอบทานน้ำปลาค่ะ
ครับ
ทุกมื้ออาหารจะมีน้ำปลา ติดเค็มนิดนึงค่ะ
นี่เขาชอบกินน้ำปลามากน้ำหอมที่เขาใช้ยังใช้ยี่ห้อทิพรสเลยนะ
ไม่มี
โอเคทุกคนดับไฟเพราะเรื่องการกินอย่างเดียวเลยโอเคไม่มีประเด็นอื่นเลยเชอรี่ฮะ
ของหนูเป็นเรื่องอายุค่ะ
อายุ
ต่างกันมากเกินไปค่ะ
โฟอายุเท่าไหร่
32ครับ
32คืออายุเท่าไหร่
22ค่ะ
10 ปีเองอ่ะ
สำหรับหนูมันต่างมากเลยแบบความคิดอะไรอย่างนี้ด้วยอะ
แสดงว่าถ้าเกิดจะแก่จะอ่อนกว่าก็บวกลบก็ไม่ควรเกินกี่ปีสำหรับคุณ
สัก5 ปีอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าหลัก10 ปีนี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวอายุต่างกันไปหน่อยนะฮะ อ่ะเมลินคุณดับไฟ
ค่ะหนูชอบกินส้มตำโดยเฉพาะส้มตำปลาร้าชอบมากแล้วก็เมื่อกี้ที่เขาลองทานนะเขาดูน่าสงสารนะเหมือนแบบโดนบังคับทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุเรียนหนูไม่ชอบเลยเวลาทั้งบ้านก็คือจะมีคุณพ่อคนเดียวที่กินค่ะเวลาคุณพ่อซื้อมาก็ให้เอาไปกินข้างนอกบ้าน
โอ้คุณพ่อน่าสงสารมากเลยฮะตอนนี้คุณพ่อได้เข้าบ้านหรือยังฮะ
เข้าแล้วค่ะ
ได้เข้าบ้านแล้วนะฮะอ๋อมันเป็นเรื่องของการกินที่มันแตกต่างกันจริงๆมิ้นคุณดับไฟ
ค่ะหนูเป็นคนชอบกินส้มตำปลาร้ามากคือไม่ว่าจะยังไง แกงอะไรนะแกงเห็ดก็ยังใส่ปลาร้าส้มตำก็ต้องใส่ปลาร้า
อ่ะอย่างนี้ ใครที่ชอบกินปลาร้ามากๆเลยยกมือ เห็นนะฮะโอเคอ๋ออะฮะ
เอาถามไม่ใช่เหรอคะ
คุณด้วยฮะ
เราไม่ได้ไปเลือกกับเขาไม่ต้อง
โอเค
นึกว่าถามเป็นเอกเทศ
โอเคใบเฟิร์น
เขาแบบเป็นคนตัวใหญ่ร่างโตเล่นกล้ามแล้วหนูสังเกตเห็นมีแบบขนหน้าอกดูน่ากลัว
มีขนหน้าอก
ดูน่ากลัว
อ๋อคุณไม่ชอบคนมีขนตามลำตัวฮะ ขนควรจะมีบางที่เท่านั้น อย่าไปมีแบบว่าดาดดื่นอย่างนั้นไม่ไหว น้ำ ประเด็นที่คุณดับไฟนี่ไม่ใช่เรื่องอาหาร
มัน กึ่งๆมากกว่าคือหนูเคารพการที่คนเราจะไม่ชอบกินอะไรนะคะแต่ว่าไม่กินไม่ว่าแต่อย่าทำหน้ารังเกียจ มันหยามละทีน้ำปลาพริกของหนูเข้าใจไหมไม่ชอบกินก็คืออยู่นิ่งๆอ๋อไม่ชอบอย่างนี้ด้วยแต่เขามาแบบหนูรู้สึกเงี้ย
ครับโฟลก็กินนะ
แต่เขาก็กิน
โฟลก็พยายามนะ
เขาก็พยายาม
ไอ้ก็พยายาม
อันนั้นน่ารักแต่ว่าแบบไม่ชอบก็แค่ไม่ชอบอย่าทำหน้ารังเกียจ
ฝรั่งมันแสดงออกไงฝรั่งมันเล่นใหญ่
หนูรักมัน
มันแสดงออก
หนูรักมัน
คืออยู่กับน้ำปลาของแกไปอยู่กับน้ำปลาของแกไป ผมจัดการให้ละอ่ะทีนี้ลองมาดูคนที่เปิดไฟกันบ้างดรีม คุณเปิดไฟอ่ะ
ก็คนร้อยพ่อพันแม่ค่ะมันมีสิ่งที่ชอบกับไม่ชอบที่แบบว่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต่างกันมากๆก็ยังอยู่กันได้คือเขาอาจจะไม่ชอบน้ำปลาก็เขาอยากจะกินอะไรก็กินไปเลยหนูอยากกินอะไรหนูก็กินถ้าแบบว่าอยากจะกอดอยากจะจูบกันหลังจากนั้นก็ไปเคลียร์ตัวเองซะแค่นั้นค่ะไม่เป็นไร
คุณคิดว่าการกินมันไม่เป็นปัญหาเพราะมันก็ปากใครปากมัน
ใช่ค่ะ
โอเค ว้าว
ฉลาดนะ
อุ้ยคุณเปิดไฟ
คือหนูอ่ะก็เป็นคนที่ชอบกินมาก
ครับ
ชอบพริกน้ำปลาชอบส้มตำปลาร้าเหมือนกัน แต่หนูชอบกล้ามเขามากกว่า กล้ามหน้าอกมันแบบ เนี้ย
ดุกดิกโอเคเนื้อตัวเขาดูน่ากินกว่าปลาร้าน้ำปลามากมายนัก
เราไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่ว่าเราหมายถึงว่ามันก็ดูดีในการดูแลตัวเองของเขาแบบนั้นค่ะ
โอเคเอาละ เรามี7คน 7 คนที่ชอบคุณ เพราะฉะนั้นเราจะไปกันต่อนะแล้วดูซิว่าเรื่องนี้จะจบยังไง ก่อนจะถึงตรงนั้นคุณเป๊กกี้ คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าเรื่องการกินมันมีผลต่อการคบกันจริงๆ คุณมองยังไง
สำคัญจริงๆนะมันสำคัญมาก ถ้าแบบว่าเรื่องกินไม่ตรงกันเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าอย่าลืมว่า1วันคนเราต้องกิน3มื้อเลยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเป็นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบน้ำปลาไม่ชอบปลาร้าแล้วถ้าคบกันไปแล้วเราต้องเอาปลาร้ากับน้ำปลาเข้าบ้านแล้วแฟนไม่โอเคอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เปิดจุกน้ำปลาเขาก็ต้องสงสัยแล้วว่าเขาได้กลิ่นอะไรกันแน่ มันแย่นะ
แล้วถ้าเกิดเราอ่ะแล้วอย่างเราอ่ะถ้าไม่เอาน้ำปลาเข้าบ้านอ่ะ
ก็ยังมีกลิ่นอยู่ดี
ใช่เพราะว่าอยู่พกน้ำปลามาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ก็ต้องเนี่ยมันยากจริงๆสำหรับการกินที่ไม่ตรงกันน่ะ
อ่ะโอเค เป็นประเด็นจริงๆซะด้วย แต่เราจะไปกันต่อครับทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะสัญญาณนะครับ